Channel 9 Tarot Payakon by kru.A ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามค่ะ ชีวิตไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบซะทั้งหมด บางครั้งก็ต้องเจออุปสรรค บางครั้งก็ต้องเจอศัตรู ทำให้ชีวิตต้อง มีเรื่องของความกลุ้มใจ ความทุกข์ ความลำบาก หรือการเจออุปสรรคปัญหาในชีวิตค่ะ เส้นลายมือนะคะ จะบอกได้ค่ะว่าเราจะเจอกับความทุกข์ อุปสรรคหรือว่ามีศัตรูทางด้านไหนบ้าง เราจะมาดูกันนะคะว่าเส้นอุปสรรคเส้นศัตรู เส้นความทุกข์ขวากหนามในชีวิตนั้น มันเป็นเส้นยังไงนะคะ ถ้าใครที่มี เส้นชีวิตนะคะ ที่มีลักษณะเป็นเกาะ ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อมาแบบนี้ เกาะบนเส้นชีวิตจะบ่งบอกถึงอุปสรรคปัญหา ความเศร้าใจ ความทุกข์ใจ หรืออุบัติเหตุค่ะ ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเจ้าของลายมือ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในช่วงไหนก็ได้ของชีวิต อย่างในตัวอย่างนี้นะคะ ถ้ามีเกาะอยู่ประมาณนี้ ก็จะอายุประมาณวัยกลางๆคนนะคะ วัยประมาณ 45-50 ปี ก็จะเจอกับอุปสรรคของชีวิตค่ะ และถ้าเกิดว่าเส้นชีวิตนะคะ มีการขาดช่วง ที่ขาดช่วงนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอุปสรรคของชีวิตค่ะ อาจจะเจอกับอุบัติเหตุ อาจจะเจอกับ สุขภาพที่เสื่อมโทรม โรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน หรือชีวิตเจอกับปัญหานะคะ ทำให้ชีวิตไม่ราบรื่น เพราะเส้นชีวิตก็เหมือนกับเส้นทางที่เราเดิน ถ้าหากว่าเส้นชีวิตราบเรียบ ต่อเนื่อง ไม่มีจุดบกพร่อง ไม่มีเกาะ ไม่มีโซ่ ไม่มีจุดด่างดำนะคะ หรือไม่มีอะไรมาตัดขวาง นั่นหมายความว่าถนนที่คุณเดินมันราบเรียบ มันไม่มีหลุม ไม่มีบ่อ ไม่มีเส้นอะไรมาตัดผ่านนะคะ ถนนไม่ขาด คุณก็จะดำเนินนะคะ เดินทางไปบนถนนนั้นได้อย่างราบรื่นนะคะ แต่ถ้าเส้นชีวิตมันมีจุดบกพร่องขึ้นมา ไม่ว่าอะไรก็ตาม ก็นั่นก็หมายถึงอุบัติเหตุ หมายถึงสุขภาพที่ มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนะคะ หรือมีอุปสรรคในชีวิตค่ะ ต่อไปนะคะ ตะแกรงค่ะ สัญลักษณ์ตะแกรงที่เกิดขึ้นแบบนี้นะคะ ตะแกรง เอาไว้ปิ้งย่าง ดังนั้นสัญลักษณ์ตะแกรงที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าตรงไหนของฝ่ามือจะส่งผลเสียทำให้เกิดความทุกข์ความลำบากนะคะ กับชีวิตของเจ้าของลายมือค่ะ ถ้าหากว่ามีสัญลักษณ์ตะแกรงเกิดขึ้นบนเนินสุข ซึ่งเป็นเนินแห่งความสุขก็จะสูญเสียความสุข เป็นเนินแห่งครอบครัวก็จะมีปัญหาความเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว การนอกใจ การหย่าร้าง การมีกิ๊กนะคะ การที่จะมีปัญหาทำให้เกิดความทุกข์กายทุกข์ใจนะคะ ความรุ่มร้อน ที่เกิดขึ้นอันเนื่องมาจากครอบครัวคู่ครองหรือคนรักนั่นเองค่ะ สัญลักษณ์ต่อไปนะคะก็คือ บริเวณเนินนี้นะคะ มีเส้นขึ้นไปแบบนี้นะคะ ซึ่งไปตัดกับเส้นอาทิตย์ หมายความว่าคุณจะมีศัตรูนะคะ ที่มาทำลายชื่อเสียงเกียรติยศและเงินทองของคุณค่ะ เพราะเส้นที่มาจากเนินอังคารต่ำนะคะ มาจากความอารมณ์ที่รุ่มร้อน ความโกรธเกรี้ยว aggressive ความก้าวร้าวทำให้เกิดศัตรูได้ อาจจะเป็นศัตรูที่เห็นกันซึ่งหน้า หรือศัตรูที่อยู่ในที่มืด เป็นศัตรูที่แอบซ่อนตัวนะคะ เราอาจจะไม่รู้ว่าเป็นใครก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีเส้นนะคะ จากเนินศุกร์เนี่ย ผ่ามาแบบนี้นะคะ ตัดเส้นชีวิตแบบนี้ ก็หมายถึงคุณจะได้รับความเดือดร้อนนะคะ จากครอบครัว อาจจะเป็นคู่ครองคนรักพ่อแม่ญาติพี่น้องบุตรหลานบริวารนะคะ ที่ มีปัญหาหรือ มีความขัดแย้งกันนะคะ กับเจ้าชะตา และถ้ามาตัดเส้นสมองด้วย ก็จะทำให้เกิดความเครียด เกิดความบาดหมางทะเลาะนะคะ หรือความทุกข์ใจเศร้าใจ และถ้าตัดผ่านเส้น วาสนาก็จะยิ่งทำให้เกิดความ ทุกข์หรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยหรืออาชีพการงานนะคะ หรือชีวิตของคุณได้รับผลกระทบจากปัญหาของครอบครัว หรือคู่ครองคนรักนั่นเองค่ะ และถ้าเกิดว่ามีเส้นใจนะคะที่ขาดนะคะแบบนี้ นั่นหมายความว่าช่วงที่เส้นใจขาดนั้น คุณจะมีปัญหาหรือความทุกข์หรือมีความขัดแย้งกับคู่ครองคนรัก อาจจะทะเลาะกันหย่าร้างกันนะคะ หรือ คุณจะได้รับผลกระทบการเสียเงินเสียทองอันเนื่องมาจากคู่ครองคนรัก หรือความสัมพันธ์หรือครอบครัวนั่นเองค่ะ หากเส้นชีวิตนะคะ มีตรงปลายที่แตกฟุ้งแบบนี้นะคะ เหมือนรากฝอยของต้นไม้หรือของหญ้า เวลาที่เราถอนมาเนี่ย เป็นสัญลักษณ์ที่ไม่ดีเลยค่ะ บ่งบอกว่าร่างกายของคุณสุขภาพของคุณจะมีศัตรูเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่มาเบียดเบียนทำให้ร่างกายอ่อนแอทำให้ต้องเยียวยารักษา มีความทุกข์กายทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บค่ะ วาสนาที่ขาดกระท่อนกระแท่นแบบนี้นะคะ เป็นสัญญาณที่ไม่ดีค่ะว่าคุณจะต้องเปลี่ยนงานออกจากงานหรือย้ายที่อยู่อาศัย มีอุปสรรคปัญหาในเรื่องของอาชีพการงาน และถ้ามีเส้นมาตัดนะคะ แบบนี้ไม่ว่าจะมาจากด้านไหนก็ตามนะคะ เส้นที่มาตัดขวางเส้นวาสนานะคะ จะเจอกับอุปสรรคปัญหาหรือศัตรูในการทำงาน หรือการเสียเงินเสียทองนะคะ จากการทำงาน หรือจะเป็นเรื่องของปัญหาความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องของคนในที่ทำงานนะคะ หรือการงานมีอุปสรรคมีปัญหาทำให้เกิดความทุกข์กายทุกข์ใจ หรือศัตรูในที่ทำงานค่ะ เส้นสุขภาพนะคะ มีสัญลักษณ์แบบนี้เกิดขึ้นมานะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีสัญลักษณ์ที่แบบยุ่งๆนะคะ แบบนี้เกิดขึ้นมาบนเส้นสุขภาพ หมายความว่าจะได้รับความทุกข์นะคะ จากโรคภัยไข้เจ็บที่มาเบียดเบียน หรืออาจจะเจอกับการที่จะต้องผ่าตัด หรือเจออุบัติเหตุที่มากระทบกระเทือนต่อสุขภาพร่างกายค่ะ งานนะคะที่มีเส้นตัดแบบนี้นะคะ บ่งบอกว่าชีวิตแต่งงานจะพบกับอุปสรรคปัญหา มีความขัดแย้งนะคะทำให้ต้องเลิกลากันหรือว่าต้องฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาในชีวิตคู่ชีวิตรักนะคะ เส้นพุธที่ถูกตัดขาดแบบนี้นะคะ หรือว่าเส้นพุธที่ขาดกระท่อนกระแท่นแบบนี้ จะบ่งบอกว่าจะสูญเสียเงินทองด้านธุรกิจการงานนะคะ ธุรกิจจะเกิดการขาดทุนหรือว่าการหักหลังกันนะคะ ในเรื่องของธุรกิจและการเสียเงินเสียทองจากการทำธุรกิจการค้าการขายค่ะหากสังเกตว่าในมือมีสัญลักษณ์แห่งความโชคร้ายเหล่านี้นะคะ ปรากฏอยู่เมื่อใดก็ให้ระมัดระวังนะคะ ตัวเองให้ดีๆ ที่จะต้องเตรียมตัวที่จะรับเรื่องราวที่จะต้องเป็นปัญหาอุปสรรค อุบัติเหตุหรือศัตรูต่างๆที่จะเข้ามากระทบถึงเสถียรภาพนะคะ ของชีวิตแล้วก็ความทุกข์ที่จะเข้ามานะคะถ้ารู้ตัวแล้วนะคะ เราไม่ประมาท เราป้องกันตัวเอง เราระมัดระวังอยู่เสมอ อีกทั้งยังเป็นคนที่สวดมนต์ไหว้พระนะคะ ทำบุญสร้างบารมีอยู่เรื่อยๆ คุณงามความดีบุญบารมีที่ทำนี่แหละค่ะ จะเป็นตัวที่จะเป็นเหมือนกับเกาะแก้วคุ้มภัยให้กับเจ้าชะตาได้เป็นอย่างดีค่ะ ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel 9 Tarot Payakon by kru.A ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ